หน้าอกแนวญี่ปุ่นหน้าอกแนวญี่ปุ่นคืออะไรมีใครรู้มีใครเข้าใจความหมายปะ เขาบอกว่าเขาชื่อบลู เป็นเพศชายอายุ19เลือดกรุ๊ปโอศาสนาเนื้อทอง ข้อดีของเขาคือเขาเป็นคนเอาใจใส่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อคุณเลย แต่ข้อเสียเนี่ย เป็นคนที่คนอื่นอาจจะเข้าใจยากนานๆทีก็จะมีมุมเด็กๆบ้างสนใจเพศตรงข้ามก็คือสนใจเพศหญิงเป็นหลักนะคะลักษณะของคนที่เขาชื่นชอบเนี่ย ภายนอกเนี่ยชอบคนผมยาวผิวขาวหน้าอกแนวญี่ปุ่นหน้าอกแนวญี่ปุ่นคืออะไรมีใครรู้มีใครเข้าใจความหมายปะ อ๋อเธอฉันอ่านผิดเขาบอกว่าหน้าออกแนวญี่ปุ่น ขอโทษโทษท่านบูดูเป็นคนไม่ดีเลยขอโทษขอโทษขอโทษ อ่านผิดอ่านผิดหน้าออกแนวญี่ปุ่น ไม่ใช่หน้าอก